ไปครับผมมือผ้า ย่างเล่นครับ ชมทงชมไฮ่ทงนา ทุนเนาะ ตากับยายเพิ่นก็ ไปเสียหญ้ามันอยู่ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ สิบ เจ็ดสิบแปดองศาครับ มีฝนตกครับ ครึ้มครับมื้อครับ เขาบอกว่าประมาณสองมื้อครับ มื้อนี้ครับวันที่ วันที่สองครับเดือนเมษา กับมื้ออื่นครับ เขาบอกว่ามันสิหนาวนะครับ กรมอุตุบอกนะครับ นี่เป็นบรรยากาศครับ อืม สีดาครับ บักสีดา พายางเล่นครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งปลากัน ปลาอยู่เนี่ยหนองเนี่ย ว่ามันสิมีหรือบ่มีนะครับ สงกรานต์ว่าสิ ลงจับครับ ไปเบิ่งครับว่ามันสิมีบ่ แต่น้ำมันเหลือน้อยแล้วครับ บ่รู้ว่าสิเบิดก่อนหรือเปล่า <laughs> น้ำเหลือน้อยเดียว อู้หนาว หนาวครับหนาว บรรยากาศ แบบนี้นะครับ ครึมๆ ตอนสี่โมง สี่โมงแลงแล้วครับ สี่โมงแลงบ่มีแดดเลยครับมื้อนี้ ลมหนาวเบิดมื้อเลย นี่ครับ สระน้อยๆ น้ำก็ ใกล้แห้งแล้วครับ น้ำขุ่น บ่เห็นโตปลาครับ แต่มีปลาซิวหลาย ปลาซิว เต้นด๋องๆ ซั่วซ่าอยู่ครับ ฝนก็เริ่มปรอยๆลงเม็ดมาแล้ว อืม ฮูหนู ฮูหนูเก่า เดี๋ยวจะมีโอกาสสิมา ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับ ยาม ตอนลงสระเนี่ยตึกแห ช่วงสงกรานต์นะครับ นี่ขวยหนึ่ง โอ้โห ทั้งลมทั้งเย็น ทั้งฝนครับ ปลาดุกหลายนะครับสระนี่ปลาดุกน้อย ประมาณ สองนิ้วครับ ประมาณสองนิ้ว ใส่น้อยๆครับบ่ใหญ่ แต่ว่าหลาย กำลังปิ้งเป็นตาแซ่บครับหอมๆครับตัวซำ อืม น้ำน้ำ ลมแห้งครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาประมาณนี้ครับ อากาศดีครับมื้อนี้ อ๋อ มีโอกาสถ่าย สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ มื้อมาตึกแหพุ่นล่ะครับประมาณสงกรานต์ครับ มีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม อืมสวัสดีครับ